อ่ะมาแล้วยังเธอ อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะ วันนี้จาก NARS นะคะเป็น Holiday Palette นะทั้งสองอ่า palette เลยนะคะ Light to Medium นะคะแล้วก็ Medium to to Tan อ่ะประมาณนั้นนะคะ Light to Medium กับ Medium to Tan นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะอ่ะวันนี้นะคะดิฉันก็เออลงแบบเมื่อกี้ก็ test test ไปแล้วนิดนึงหน่อยๆนะคะ วันนี้มา test ให้ดูนะเพิ่งรู้เพิ่งรู้นะคะว่านางเนี่ยเป็นทั้ง eye นะคะทั้ง cheek นะคะก็คือมีทั้งใส่ได้ทั้งตานะคะแก้ม highlight shading มีครบอะเธอเมามอยมากนะคะ วันนี้นะคะลงผิวหน้าด้วย NARS ตัวนี้นะ NARS cushion นะคะ สีปัญจาบนะคะ Pure Radiant Protection นะคะ Aqua Glow ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้อืมนะคะอืมตัว glow ตัวนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เขียนคิ้วแล้วก็เอ่อลงตานิดนึงนะคะ เมื่อกี้แกล้ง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 นะคะแกล้งแกล้งดูอ่ะวันนี้นะคะเราจะมา test ตัว Light to Medium ก่อน NARS นะคะ Holiday Palette อืม ตัวนี้เลยนะอ่ะตัวนี้นะคะ Holiday Palette เรามาดูนะว่าเออมันประมาณไหนนะคะสำหรับผิว Light to Medium แต่งสำหรับแต่งผิว Medium จะออกมา feel ไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าชอบมากเพราะอะไรรู้ไหม นางแบบไม่ค่อยร่วงเลยอะนางแบบไม่ค่อยร่วงต้องใช้คำว่าไม่ค่อยร่วงเลย ดูดิดูสีก่อน ดูสี อันนี้ light to medium นะคะ light to medium เดี๋ยวจะสวอตให้ดู สวอตให้ดูนะอันนี้เริ่มตั้งแต่ด้านบนเลย light นะคะ เป็นคล้ายๆเป็นไฮไลท์อ่ะ เดี๋ยวดูสีให้ด้วยเลยอ่ะ สีไฮไลท์นะคะ สีไฮไลท์ของเขานะ อันนี้คือ Bombshell Blonde Crazy นะคะ Blonde Crazy จะได้ feel นี้นะคะ test ดูเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไฮไลท์นะคะ อ่า นี่แบบเป็นบรอนซ์เป็น shading นะ สีประมาณนี้นะ เบาๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบคล้ายๆอายแชโดว์ก็ได้นะคะ เป็นอายแชโดว์ได้หมดเลยทั้งอายแชโดว์แล้วก็ blush นะคะ สี Red Dust ใช่ไหมเอา Red Dust นะคะ มันจะมีคล้ายๆ มันจะมีความเป็นเหลือบเหลือบนิดนึงนะคะ มีความเป็นโกโกรเหลือบเหลือบนี่เห็นไหม แล้วก็สี Root Cut ออกส้มๆนิดนึง แล้วก็ Pandora Box นะคะ อันนี้ก็จะแบบติดแดงทึบๆนิดนึง จะได้ feel นี้ อ่า อ่อนๆ เบาๆ นะคะอา test นะคะ Red Dust เปลือกนึกถึงอันนี้เลยอะ อะไรนะ ปัดแก้มของนางอะเออนะ แล้วก็สีนี้นะคะ รูทคัท โทนส้มนิดนึง แล้วก็สี Pandora Box อืมออกส้มๆแดงๆนะฮะอ่ะได้ที่แขนแล้วเดี๋ยวเรามา test ให้ดูว่า ลงที่หน้าแล้วจะ feel ไหนดีกว่านะคะมาวันนี้นะคะไม่ได้ลงแป้ง setting เลย ฉันว่าเนี่ยเออถ้าเกิดว่าเขามีแป้ง setting ให้ด้วยในนี้คือแบบ perfect มาก perfect มากนะคะมาค่ะ ขอลงอะไรก่อน ลง bronze และไฮไลท์ก่อน วันนี้นะคะ ขอ bronzer ตัวนี้แล้วกัน bronzer ใช้อันนี้นะ ลง bronzer ก่อน วันนี้ไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงแป้งนะ ได้ไหมก็ได้นะ ได้ไหม อ่ะเปรียบเทียบ สองด้าน เออเบาๆนะ bronzer เบาๆแล้วว่าคนไทยนี่ชอบ แล้วคือแบบชอบมากตรงแบบ นางไม่ร่วงเลยนะคะนางก็ทำยังไงอ่ะ คือเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของนางเลยนะ ลงบรอนซ์นิดนึง ไม่ต้องให้ลงให้ต่ำมากนะ อืม วิเลิศ วิเลิศเธอ นี่เธอเดี๋ยวฉันลงจมูกก่อน ลงจมูก ดูสิได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่แบบไม่แรงจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยชอบอ่ะ ชอบตรงที่นางไม่ร่วงอ่ะ อืม อืม อุ้ยชอบอ่ะ เออ นำมาไฟกับนำมาไฟกับ Hourglass ได้นะเนี่ย โอ้สวยอ่ะ แต่ขอหักหนึ่งแต้มเพราะว่า Hourglass มันมี มันมีแปรงมันมีแป้ง setting อันนี้ไม่มีมันมีแยก อืม ประมาณนี้อุ้ยสวย อืม อุ้ยได้ อุ้ยได้เดี๋ยวลงไฮไลท์ ลงไฮไลท์ก่อน ไฮไลท์ของเขาก็จะติดแบบชมพูนิดนึง ไฮไลท์แบบไม่แรงนะ ไม่แรงเท่ากับ Hourglass Hourglass คือแบบ ชัดมาก อืม ประมาณนี้ไฮไลท์แบบเบาๆ ต้องใช้นิ้ว นิ้วจะชัด ต้องใช้แปรงนี้ ถ้าอยากให้แบบชัดๆก็ใช้แปรงเล็กลงมา นางจะได้ไม่พุ่งมาก อืม อืม เดี๋ยวขอปัดแก้มก่อน วันนี้ วันนี้แอบใช้แปรงของ Hourglass นะคะ นี่เลยมังกรนะคะ ปัดแก้มอันไหนดี อันนี้แล้วกัน นางบอกว่าผสมกันได้ ปรึ้ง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 นี่ อุ้ยอุ้ยรส อ่ะข้างนี้เป็นสีแบบโทนส้มแล้วกัน อุ้ยสวยอะเธอ มือใหม่ใช้ได้ ไม่ได้ปัดยากเลย เกลี่ยง่าย ฟุ้งกระจาย ไม่เป็นก้อน ดูแบบ อุ้ยดูดีเธอ ดูดีมาก มาข้างนี้ ข้างนี้ปัด สีนี้ มีความโกลเล็กๆ อืม มีความโกลจริงๆด้วย มีความโกลเล็กๆ สีเรดค่ะ สีเรดค่ะ วิรุธ อืม ข้างนี้จะแบบติดส้มๆนิดนึงเนาะ เหมาะกับผิว ผิวเราเนาะ ข้างนี้ก็ชมพูก็ได้ อุ้ยสวย ตายแล้ว Hourglass มีของคู่ Hourglass มีคู่แข่งแล้วจ้ะ มีคู่แข่งแล้วแม่ มา มาลงไฮไลท์กัน อุ้ยเป็นแบบ นางฮารูฮาราอยู่นะ นางละมุนละไมอยู่ โอ้ยังไง แล้วเขาบอกว่าเอาไปลงตาได้ด้วยค่ะ ฉันไปลงตาก่อน นี่ เดี๋ยวฉันไปลงตาอันนี้ นี่พอจิกมาแล้วสี สีก็จะประมาณนี้นะ ลงตา เมื่อกี้ก็แอบเล่นข้างเนี้ย ที่แอบเล่นนิดนึงข้างนี้ ได้ได้สีตาเบาๆ เนี่ย อุ้ยได้เธอ อุ้ย ตายแล้ว อุ้ยชอบ อืม อุ้ยชอบ อุ้ย สวยอะชอบ นี่ถ้ามีแป้ง setting คือแบบ number one ถ้ามีแป้ง setting อยู่ในนี้คือ number one อะ อุ้ยชอบ เออฉันชอบอ่ะ นี่ลงแก้มหน่อยนึง นี่ลงแก้มข้างนี้ ข้างนี้ อืม แล้วทับด้วยไฮไลท์นิดนึง แล้วก็แบบมือใหม่ใช้ได้เพราะอะไรรู้ไหม เธอจิ้มไปเลยค่ะ มันไม่แบบ มันไม่เลอะเทอะ จิ้มไปเลย ปัดไปเลย ไม่เลอะเทอะ อุ้ยเลิศ เลิศ อืม เป็นอายแชโดว์ได้ด้วย และเป็นอายแชโดว์ที่แบบ ไม่แรงเลยอ่ะ เป็นแบบกำลังดี มือใหม่ใช้ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไง อ่ะ เบอร์หนึ่ง ประมาณนี้ เอ้ย ไม่ใช่ light to medium ตลับ light to medium ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็ได้ feel ประมาณนี้ อู้สวย เออ คนผิวแทนใช้ได้จ้ะ คนผิวแทนใช้ได้นะ ก็จะได้ feel นี้แบบ เอ่อ everyday look เบาๆ ลงตาได้ด้วย เอาไปลงแก้มได้ด้วย อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไป medium to deep นะคะ อ่ะ ไปค่ะ มี อ่ะ ต่อไปนะคะ medium to deep นะคะ อ๋อ ตลับเขานี่ยอมเลย สวยมากเลยอ่ะ เอ่อ มีห้าสีเหมือนกันนะคะ ห้าสี สีก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึง นะคะ เดี๋ยวสวอตเปรียบเทียบกับตัวเก่าให้ดู มีสี มีสีนะคะ Showtime Showtime Inselton Inseltown Inseltown นะคะ สีสีจะแบบติดอมแดงนิดนึงนะตัวเนี้ย เป็น bronzer ที่อมแดงนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ นะคะ Inseltown นะคะสองสีเดี๋ยว test กับตัวเดิมให้ดู อันนี้นะคะ Showtime จะออกแบบ มีความแบบบรอนซ์ขึ้นมานิดนึงเนาะไฮไลท์ที่มีความเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็สี อินเซลตัน โอ้ยนะคะเป็น bronzer ที่ติดแบบ ค่อนข้างแดงนิดนึงเนาะเดี๋ยวลองดูบนหน้าเนาะ ต่อไปนะคะ Hold Your Man อย่างไร Hold Your Man นะคะ Smart Hit Lavish โอ้ยสีแบบจัดจ้านมากเลยเธอดูดิ อ่ะเดี๋ยวเทียบดูนะคะ อืมชมพูอมแดงอมน้ำตาลนิดนึง นะคะอันนี้คือส้มแบบ ส้มทองส้มแบบ ส้มจ๋านิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือแบบ อะไรอ่ะเป็นแบบชมพูอมส้มส้มอมชมพูที่มันอมแดงนิดๆเนาะประมาณนี้นะคะสีอ่ะเปรียบเทียบกันดูนะคะสีก็จะชัดขึ้นมานะคะในโทนของเขาเลยจะมีความชัดขึ้นมานะคะอืมเดี๋ยวนะคะมาลงหน้าลงหน้าดูว่าเป็นยังไง ไม่ใช่ลงหน้าหน้าทองนะลงหน้านะคะ นะคะอ่ะโอเคมาค่ะมาเดี๋ยวขอลงสีก่อน ลงสีตาดีกว่า ลงสีตา ลงสีอะไรดี สีนี้ดีกว่าจริงๆนะลงสีตาได้หมดเขาบอกว่าให้ลงสีนี้ก่อน นี่นะสีนี้ ก็จะประมาณนี้นะ ตา ก็ประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะเห็นไหม สวยแล้วก็แบบไม่จัดจ้านเกินนึกออกไหม ไม่จัดจ้านเกิน สวยเธอ ว่าไป ว่าบาป วิสวยอ่ะชอบ ตรงขอบตาล่าง วิว่าบาปเธอ ได้อยู่นะ สีสุดท้ายนะสีนี้นะ Lavish นะคะมันจะออกแบบส้มส้มชมพูชมพูอมส้มส้มอมชมพูอมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อุ้ยได้อุ้ยชอบ เวอร์วังเกินไปนาทำเกินมาก นะคะแล้วก็ cut crease ด้วยตัวนี้เพิ่มความแบบเข้มด้วยตัวนี้ นิดหนึ่ง อุ้ยสวย นิดหนึ่ง เพิ่มความเข้มเพิ่มความ crease เพิ่มความกระบอกอะไรก็ว่ากันไป หรือว่าจะแบบเอามา ทำให้ขอบตาล่างเข้มขึ้นนิดนึงก็ได้ ตรงตรงเนี้ย ที่โคนขนตาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตาเราเข้มขึ้นมาเปรียบเทียบสองข้าง สวยเนาะ มาสวย มาเธอ ข้างนี้ ข้างนี้ใช้สี สีเป็นยังไง ลงแบบสีเดียวก็ได้ แน่เธอคุ้มมาก คุ้มมากเวอร์ นี่ออกชมพู อืมข้างนี้ออกชมพู ไหมลงมั่วๆเอา ลงมั่วๆเอาก็ได้เธอ ว่าบ้า ว่าบาปเธอ นี่ฉันจะบอกว่า หัวตา ลงหัวตาอันนี้ ลงหัวตานี้ ได้ไหมเนี่ยคนผิวมีเดียมฉันว่าคนผิวมีเดียมใช้สีเนี้ย ใช้ medium to dark เนี่ยฉันว่าขับผิวเวอร์ นะมันดูเหมือนแรงนะ แต่ไม่แรง เนี่ย หัวตานิดนึง อ่ะก็จะได้ feel นี้ feel นี้นะคะ อุ้ยได้ มาเดี๋ยวมาลงแก้มกันวันนี้นะคะลงแก้มขอแก้มกับสีนี้ สีนี้นะคะสีนี้ เราจะ ลงตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวค่อยมาลง bronzer นะเนี่ย มันจะมีความ ส้มๆแดงๆส้มๆแดงๆดูนี้ไหม อุ้ยสวยดูดิ ดูไกลๆอ่ะดูไกลๆ ดูแบบไกลๆดูดิ มีความแบบส้มๆเนาะส้มๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ย ส้มๆแดงๆอืมโอเค เดี๋ยวมาลงฝั่งนี้ฝั่งนี้สีส้ม มีความส้ม อืม แบบผิวแทน ผิวอมส้มแก้มส้ม อืม อืม มา อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลงสีชมพูตรงนี้ เนี่ยมันดูแบบมันดูมันแรงนะแต่พอลงแล้วก็มันไม่แรงมากนะคะ ชมพู พู feel นี้ ลงชมพูแล้วก็ feel นี้ ค่อยๆนะ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวเราลองลง bronzer bronzer นะคะ bronzer ลงความเข้ม เนี่ยมันจะติด มันจะติดแดง bronzer จะติดแดงนิดนึง อ่ะ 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 แต่เธอ ยังไง bronzer นิดนึง เดี๋ยวลงจมูกดีกว่า ดูว่ามันติดแดงไหม ก็ติดแดงอยู่นะ ติดแดงเลยแหละ แดง มันจะมีความแดง อืม แดงฉ่ำนะเธอ ฉ่ำมาก ลงไฮไลท์นิดนึง ลงไฮไลท์นิดนึง ขอเกลี่ย ขอเกลี่ย อืม อืม โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ใครใช้ palette นี้นะคะ เหมาะสำหรับแบบ เออกลางคืนนิดนึงนะคะ กลางคืน แต่คือ โอ้ยชอบมากเลยเธอ อ่ะ ถ้ามีแป้ง แป้ง setting จะดีมาก หน้าก็จะแบบละมุนขึ้น นี่นะวันนี้ใช้ของนาตัวนี้ อืม นะ ละมุนขึ้น เพิ่ม เพิ่มความละมุน เพิ่มความละมุน ผสมกันสองสีเลย อืม อืม ลิปเลยวันนี้ใช้ลิปของนานะคะ ตัวนี้นะ สี Dirty Talk นะคะ Dirty Talk อ่ะ ประมาณนี้ก็จะ feel นี้ เธอสีมันชัดมาก แต่ว่าชอบอันนี้นะ ส่วนตัวนะ เราชอบตัวนี้มากกว่า นะ ดูละมุน แต่ถ้ามีแป้ง มีแป้ง มีแป้ง setting ด้วย ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้ อ่ะ อ่ะ เปรียบเทียบกันให้ดูจากจาก นะคะ ตัวนี้ light to medium ตัวนี้ละ medium to deep อ่ะ เปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบหน้าให้ดูด้วยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปรียบเทียบหน้าให้ดูด้วย อ่ะ feel นี้ คนที่ผิว medium แล้วว่าคน คนผิวแบบออกไปทาง deep เลย อันเนี้ย โอเค ให้ feel แบบ everyday look อ่ะ ถ้าแต่งนะ คนที่ผิว deep เลยนะ แต่งแล้วออกแนว everyday look นะคะ ถ้าคนผิว medium แต่งแล้วออกแนวแบบ เออ จัดๆนิดนึงนะคะ สีชัดๆนิดนึงประมาณนี้แบบที่เราแต่ง นะคะ ใครชอบ everyday look นะคะ อันนี้เลย อันนี้นี่คือดีมาก แล้วเราชอบตรงที่แบบมันไม่ร่วงนะ มันไม่ร่วง ครบ หักหนึ่งคะแนนนะคะ หักหนึ่งคะแนนไม่มีแป้ง setting นะคะ ถ้าพก อันนี้ไปนะ สองอย่างนี้คือจบเลย นะคะ พกไปต่างจังหวัด พกไปใส่กระเป๋านะคะ สองอันนี้คือจบ จบปิ๊งนะคะ จบปิ๊งเลยนะคะ อ่า มีลิปอีกอัน อ่ะโอเคไปแล้วนะคะวันนี้นะคะหวังว่านะคะทุกคนคงชอบคลิปนี้แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่ดูจนจบตอนนี้นะคะก็ฝากสนับสนุนนะคะเมษาตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะอ่ะไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยชอบ นะคะดูละมุนมาก โอเค